สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ2วันที่ผ่านมานะครับเราได้ปรุงอาหารสร้างสรรค์หลากหลายเมนูอร่อยนะครับที่มีส่วนประกอบที่หาซื้อได้ง่ายไม่ยากและก็ใช้เวลาไม่นานนะครับเรื่องราวของเมนูสร้างสรรค์ปรุงด่วนจานเด็ดใน2วันที่ผ่านมาใครที่พลาดไปไม่เป็นไรครับชมย้อนหลังได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับและสำหรับวันนี้นะครับนอกจาก2เมนูหลักที่พลจะนำมาฝากนะครับพลยังมีเครื่องดื่มง่ายๆที่สวยและก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพมาฝากด้วยครับหลากหลายเมนูของพลจะเป็นอะไรเดี๋ยวพักสักครู่แล้วกลับมาพบกันที่ครัวครับ สำหรับคนไม่มีเวลาจริงๆนะครับเครื่องดื่มแก้วหนึ่งก็สามารถเป็นมื้ออาหารที่มีคุณค่าครบถ้วนได้เหมือนกันนะครับวันนี้พลจะทำเครื่องดื่มที่เรียกว่าเต้าหู้เบอร์รี่นะครับเต้าหู้อย่างที่เราทราบกันนี่นะครับเป็นทางเลือกของคนหลายๆคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์เพราะว่าเขาเป็นแหล่งของโปรตีนที่สำคัญทีเดียวนะครับผมเลือกใช้นะครับเต้าหู้ที่เป็นเนื้ออ่อนนะครับเขาจะเรียกอีกแบบหนึ่งว่าเต้าหู้คินุนะครับหรือว่าแปลว่า silk tofu นั่นเองก็คือว่าเป็นเต้าหู้ที่มีเนื้อนุ่มนะครับพลก็จะใส่ลงไปในเครื่องปั่นนะครับตอนนี้เรามีแหล่งของโปรตีนแล้วนะครับแหล่งต่อมานะครับนี่วิตามินต่างๆนะครับพลจะใส่น้ำส้มลงไปนะครับแล้วก็ใส่กล้วยนะครับอย่างที่เรารู้นะครับกล้วยก็เป็นผลไม้ที่ให้พลังงานนะครับส่วนสุดท้ายนะครับก็แล้วแต่ว่าชอบเย็นหรือเปล่าถ้าเผื่อชอบเย็นพลแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องใส่น้ำแข็งนะครับแต่ใช้เป็นผลไม้แช่แข็งวันนี้พลใช้สตรอเบอรี่แช่แข็งนะครับสุดท้ายก็เป็นเรื่องของความหวานนะครับหวานอย่างเดียวไม่ได้ต้องหอมด้วยนะครับน้ำเชื่อมที่พลใช้เนี่ยนะครับเป็นน้ำเชื่อมกลิ่นแอปเปิลเบอร์รี่นะครับมีความหอมของแอปเปิลเบอร์รี่ครับนอกจากนั้นก็ยังให้สีที่สวยด้วยนะครับพลใช้ทั้งหมด3ช้อนโต๊ะครับที่เหลือก็นำไปปั่นครับ ไม่ถึงครึ่งนาทีครับพอเนียนเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับเป็นเครื่องดื่มที่สามารถแทนมื้ออาหารสำหรับคนที่ไม่มีเวลาจริงๆได้เลยครับเรียบร้อยแล้วครับเต้าหู้เบอร์รี่ครับ ปรุงด่วนจานเด็ดของพลเมนูแรกนะครับกุ้งซอสกระเทียมครับพลจะทานกุ้งซอสกระเทียมของพลกับขนมปังนะครับซึ่งขนมปังที่พลเลือกเนี่ยเป็นขนมปังโฮลวีตผสมธัญพืชนะครับข้อดีของเขาก็คือมีโฟเลตสูงนะครับช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดงนอกจากนั้นก็ยังมีแคลเซียมสูงด้วยนะครับพลใช้ทั้งหมด4แผ่นครับเห็นไหมฮะว่าห่อขนมปังพลสีเหลืองพลก็จะใช้เครื่องปิ้งสีเหลืองนะครับ มาเริ่มทำกันเลยแล้วกันนะครับพลเลือกใช้ non-stick เพราะว่าเขานำความร้อนได้เร็วและที่สำคัญก็คือเวลาปรุงไม่ติดกระทะพลใส่น้ำมันรำข้าวครับ3ช้อนโต๊ะครับบอกว่ากุ้งซอสกระเทียมเพราะฉะนั้นกระเทียมก็จะเยอะเล็กน้อยนะครับพลใส่กระเทียมลงไปตั้งแต่ตอนที่น้ำมันเนี่ยยังไม่ร้อนมากเลยครับการที่เราใส่ตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่ร้อนเนี่ยนะครับเหมือนกับการที่ว่าเราสามารถปรุงรสน้ำมันไปด้วยนะครับให้น้ำมันของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมของกระเทียมนะครับเวลาที่พลเลือกกระทะนะครับพลต้องเลือกให้เหมาะกับสิ่งที่พลจะทำวันนี้เนี่ยกุ้งที่พลใช้เห็นไหมครับตัวค่อนข้างจะใหญ่และค่อนข้างจะเยอะขนาดของกระทะ ก็ต้อง ใหญ่ตามด้วยนะครับเอาละครับตอนนี้กระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับผมก็จะใส่มะเขือเทศลงไปครับเป็นมะเขือเทศเชอรี่นะครับเล็กๆแล้วก็ใส่กุ้งนะครับลงไปครับ พอเราใส่ลงไปนะครับกุ้งเขาโดนความร้อนเนี่ยฮะตัวเขาก็งอเล็กน้อยนะครับเราก็พลิกด้านนะครับให้ทั้งสองด้านโดนความร้อนเท่าๆกันไม่ต้องห่วงนะครับว่าเอ๊ะกุ้งตัวหนาเดี๋ยวจะสุกหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวเราปรุงรสเสร็จเราจะใส่ น้ำลงไปด้วยนะครับความอร่อยของเมนูนี้ก็ต้องบอกว่ามาจากกระเทียมนะฮะแล้วก็เครื่องปรุงรสต่างๆมะเขือเทศเขาก็ให้ความหวานด้วยนะครับเราลงไปตั้งแต่ตอนแรกเลยมะเขือเทศเขาก็จะแตกนิดๆนะครับพอกระเทียมเริ่มที่จะเปลี่ยนสีนิดๆนะครับเราเริ่มปรุงเลยครับใส่ซอสมะเขือเทศครับ ซอสปรุงรสครับ น้ำตาล แล้วก็พริกป่นครับ ส่วนที่เหลือนะครับเราก็จะใส่น้ำลงไปช่วยครับน้ำแร่เนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าคนจะต้องบอกว่าร่างกายเราต้องการน้ำเวลาที่เราดื่มน้ำเยอะๆเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับคนใช้น้ำแร่ทั้งหมดประมาณ100มิลลิลิตรนะครับ การใส่น้ำลงไปนะครับก็จะช่วยให้ส่วนผสมเนี่ยนะครับ กระจายทั่วๆกันนะครับรสชาติที่เราปรุงก็จะกระจายทั่วกันเช่นกันนะครับ แล้วก็จะช่วยให้กุ้งของเราสุกได้ง่ายขึ้นด้วย แป๊บเดียวเองนะครับพอเดือดๆแล้วน้ำลดลงมาใช้ได้แล้วครับเราก็จัดใส่จานสวยๆนะครับ ที่เหลือนะครับเราก็โรยหน้าด้วยพาสเล่เล็กน้อยนะครับ อ้าวขนมปังของพลได้แล้วครับ ว้าวกำลังร้อนๆเลยนะครับ แน่นอนครับเสิร์ฟกับขนมปังนะครับก็หั่นให้เป็นชิ้นขนาดที่กำลังพอดีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกุ้งซอสกระเทียมเมนูปรุงด่วนจานเด็ดเมนูแรกที่พลเอามาฝากครับ ปรุงด่วนจานเด็ดของพลนะครับพลจะทำฟริตตาตาครับฟริตตาตาก็จะเป็นไข่เจียวสไตล์สเปนนะครับเป็นไข่เจียวสไตล์ Spanish นะครับอร่อยนะฮะทานเป็นอาหารเช้าก็ได้นะครับทานระหว่างวันก็ได้แล้วก็พลเชื่อว่าเด็กๆนะครับลูกๆที่บ้านหรือแฟนก็น่าจะชอบนะฮะเดี๋ยวเรามาค่อยๆทำกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นนะฮะเปิดเตาอบไว้เลยที่ 220 องศานะครับส่วนประกอบของไข่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีไข่ทั้งหมด8ฟองนะครับผมจะทำในกระทะที่ขนาดประมาณเนี่ยนะครับ20 เซนนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้8ฟองถ้าเผื่อสมมุติว่าของคุณผู้ชมใช้กระทะที่ เล็กลงไปกว่านี้ก็ไปย่อสูตรเอาเองได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับพลใส่นมครึ่งถ้วยครับแล้วก็ครีม1ถ้วยครับผมพลใช้พาร์มาซานชีสนะครับประมาณ80 กรัมครับผม ปรุงรสด้วยพริกไทยดำครับ แล้วก็เกลือครับ นอกจากนั้นนะครับผมจะเพิ่มกลิ่นอายนะครับนิดนึงด้วย cayenne pepper นะครับ cayenne pepper นะครับก็เป็นพริกประเภทหนึ่งนะครับสีของ cayenne pepper เวลาที่เราเลือกซื้อเราต้องดูที่เขาสีแดงสวยสว่างนะครับถ้าเผื่อสมมติว่าสีแดงทึบๆเนี่ยก็แปลว่าเราอาจจะได้เครื่องเทศที่เก่านะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือนั่นก็คือเรื่องของความหอมด้วยเวลาที่ผมโรยลงไปที่บนส่วนประกอบฟริตทาทาของผมเนี่ยนะครับผมก็จะได้กลิ่นหอมเช่นกันนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะพักส่วนผสมของไข่นี้ไว้ก่อนนะครับในสูตรนี้นะครับแล้วแต่คุณเลยนะครับอยากจะใส่อะไรก็ได้วันนี้ผมจะใส่เป็นแฮมนะฮะหมูแฮมของคนติดมันเล็กน้อยนะครับก็จะหั่นเขาเป็นชิ้นหยาบๆก็ได้นะครับ เราตั้งกระทะเลยดีกว่าครับ พลใช้กระทะที่เป็น non-stick นะครับแล้วล่ะครับเสร็จปุ๊บก็น้ำมันรำข้าวครับน้ำมันจำนวนน้ำมันที่เราใส่ก็ขึ้นอยู่กับตัวแฮมที่เราใส่นะฮะถ้าเกิดสมมติว่ามีมันค่อนข้างเยอะเราอาจจะไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะมากนะครับพลใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะใส่มะเขือเทศเชอร์รี่ลงไปครับผมใช้ที่บดมันนะฮะกดนิดหนึ่งนะครับเราอยากให้ผิวของเขาแตกๆนะครับ แล้วก็ใส่เจ้าแฮมลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใส่ผักโขมลงไปครับไม่ต้องตกใจนะฮะดูเหมือนค่อนข้างเยอะเพราะหลังจากที่เขาโดนความร้อนผักโขมเขาก็จะเนี่ยครับ ยุบตัวลงนะฮะ เห็นไหมครับผักโขมยุบตัวลงแล้วนะครับ สิ่งต่อมาที่พลจะทำนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปแล้วนะครับตีเขาให้เข้ากันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนี่แหละครับ ด้านรอบๆเนี่ยครับเขาจะสุกง่ายนะฮะเนี่ยนะครับเราก็คนให้ด้านนอกหลุดเข้ามาด้านในนะครับเราใช้ไฟกลางๆนะครับคนไปเรื่อยๆนะครับประมาณสัก3นาทีนะครับให้ไข่ค่อยๆสุกนะฮะพอไข่สุกสักประมาณ 60% นะครับแล้วพลก็จะเอาเข้าเตาอบครับ เข้าเตาอบนะครับที่220 องศาครับเอาละครับก็จนผิวหน้าข้างบนสีสวยนะครับประมาณ 14-15 นาทีครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับเวลาที่เขาเอาออกมาจากเตาอบนะครับคุณผู้ชม ต้องระวังนิดหนึ่งครับเวลาที่เราเอากระทะทั้งกระทะเข้าเตาอบแล้วเราวางไว้บางทีเด็กในบ้านหรือคนที่ไม่ได้เป็นคนทำเนี่ยเขาไม่ทราบนะครับก็จะมาจับหูกระทะด้วยความเคยชินเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับปกติเลยเวลาที่พลอยู่ในครัวแล้วก็คือว่าเราเอาทั้งกระทะเข้าเตาอบนะครับพลจะพาดผ้าไว้อย่างเงี้ยครับเป็นเหมือนตัวเตือนว่าเอ้ยเวลาจับเขาร้อนนะหรือว่าคนเผลอจับลงไปอย่างน้อยเนี่ยความร้อนยังผ่านมาช้านิดหนึ่งก่อนที่เราจะตัดนะครับพลอยากจะให้เขาพักให้เย็นตัวลงเล็กน้อยประมาณสัก 3-5 นาทีนะครับเพราะว่าตอนนี้ข้างในยังชุ่มๆอยู่ถ้าเกิดเราตัดตอนนี้เลยเนี่ยนะครับเขาอาจจะไม่ค่อยเป็นทรงเท่าไหร่เพราะฉะนั้นฟริตตาตาหลังจากที่ออกจากเตาอบแล้วเราพักเขา5นาทีนะครับแล้วก็ค่อยตัดเป็นชิ้นขนาดที่เราต้องการครับเห็นไหมฮะว่าเราพักแค่5นาทียุบลงไปเกือบประมาณ 30% ได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราตัดนะฮะแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ เราลองคิดดูนะฮะเราสามารถใส่อะไรลงไปได้เยอะแยะเลยนะครับแซลมอนนะฮะใส่เห็ดใส่อะไรที่เป็นซีฟู้ดนะครับได้ทุกอย่างเลยร้อนๆเลยนะครับเรียบร้อยแล้วครับฟริตทาท่าผักขมนะครับอีกเมนูหนึ่งที่ปรุงด่วนจานเด็ดเอามาฝากนะครับ สำหรับสูตรนะครับคุณผู้ชมก็เข้าไปดูได้เลยครับที่ www.PHOLFOODMAFIA.com รวมถึงเมนูหรือว่าเทปของเรานะครับที่ย้อนหลังก็เข้าไปชมได้เช่นกันนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับกลับมาพบกับพลได้ใหม่วันพุธหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ